ครับก็สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งสมุนไพรเนาะครับก็มาอยู่ในป่าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ของดีย่อมอยู่ในป่าครับ พอดีมาเจอสมุนไพรที่มี เป็นข่าวเป็นข่าวครับช่วงหนึ่งก็เลยอยากถ่ายพี่น้องได้รู้จักไว้เนาะครับว่าเป็นสมุนไพรลักษณะใดครับนี่ก็คือ หนาวเดือนห้าครับหรือว่าฝนแสนห่าเนาะครับ บางที่เพิ่นก็สิเรียกว่าพระคันชัยศรีครับ ก็จัดว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงครับสำหรับสมุนไพรตัวนี้ครับผู้ที่ บ่เชี่ยวชาญหรือว่าบ่ชำนาญนี่ก็บ่ควรนำไปใช้แล้วครับสำหรับสมุนไพรตัวนี้เนาะครับ จัดว่าเป็นสมุนไพรอันตรายอีก สมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ที่มีฤทธิ์ในการขับเหงื่ออย่างรุนแรงครับ อาจถึงตายได้ครับถ้าเราใช้บ่เป็นเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบหรือว่าเถาของเพิ่นนะครับ เถาของเพิ่นนี่ก็สิมีลักษณะเป็นเหลี่ยมก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆครับสำหรับเถาเนาะครับ มันก็สิเป็นไม้เถาพันขึ้นไปตามต้นไม้นะครับตามกิ่งไม้ นี่ครับลักษณะของเพิ่น ถ้าเราพบเจออยู่ในตามป่าตามเขาก็พอได้จำลักษณะไว้เนาะครับว่า เป็น หนาวเดือนห้าครับนี่ก็คือสมุนไพรก็พอได้รู้จักไว้ครับ ครับเพิ่นก็ สำหรับสมุนไพรสรรพคุณของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็มีดีอยู่หลายอย่างอยู่ดอกครับแต่ว่าเราก็สิบ่นำเสนอให้พี่น้อง ให้รู้จักเนาะครับเพราะว่า ก็บ่ควรนำไปใช้เองครับก็เลยบ่อยากเสนอให้พี่น้องฟังครับ เพิ่นก็มีข้อห้ามต่างๆครับเกี่ยวกับพวกมีโรคประจำตัว เพิ่นมีข้อห้ามหลายอย่าง ครับก็ เดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งรากของเพิ่นเนาะครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดแต่ว่าเราก็สิบ่ขุดหลายดอกครับขุดให้พี่น้องพอได้รู้จักพอได้เบิ่งครับเพราะว่าผมก็สิบ่ได้นำเข้าไปปลูกครับ นี่ครับก็คือลักษณะรากของเพิ่นเนาะครับ ถือว่าเป็น เถาที่มีรากยาวจักหน่อยครับสำหรับรากของเพิ่นผมก็ขุดไปได้หน่อยนึงครับบ่ได้ขุดหลายเนาะครับ ครับนี่ก็คือสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงนะครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งข่าวก็คงสิรู้จักเนาะครับ นี่คือหนาวเดือนห้าครับเพิ่นสิมีลักษณะจั่งซี้ครับ อยากนำเสนอให้พี่น้องได้รู้จักไว้ครับสำหรับ หนาวเดือนห้าหรือว่าฝนแสนห่าเนาะครับหรือว่าพระขันชัยศรี ในบางพื้นที่เพิ่นสิเรียกเนาะครับ เป็นยาที่มีฤทธิ์แรงครับสำหรับการนำไปใช้นี่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวครับ สำหรับตัวนี้เนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับ สวัสดีครับ